อย่างนี้ไอ้หมูเด้งอ่ะ รีบวินมานะฮะ
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่
โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดินพันนะฮะอ่าวันนี้เรามากับเกม ที เค ซี Piggy นะเป็นเกมของค่าย พี จี นะ วันนี้เรามีงบอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะไปที่ เจ็ดสิบบาทเลยนะเป็ดใหญ่ๆไปเลยนะวัดใจวัดดวงนะเอาว่าไง scatter ขอหนึ่งตัวโอ้โหมานะฮะ วันนี้มาไวจัดเลยนะฮะ อ่าลุ้นเอานะไอหมูเด้งจะจ่ายหรือไม่จ่าย ว่าไงนะจ๊ะจังหวะนี้ มาดิฮะไหลยาวๆอย่างนี้นี่ไงขอสวยๆนะฮะ ว่าไงหมูเด้ง โอ้โหดอกนี้ไม่ได้นะฮะไว้หนึ่งตัวว่าไงนะฮะ มาดิฮะมันต้องอย่างนี้ มาดิฮะไหลต่อนะฮะโอ้โห นี่ไง โอ้โหดอกนี้ว่าไงดอกนี้โอ้โหไม่มาว่ะ ล้นแพ้ล้นหวานนี่นะอ่า วันสี่นะฮะ มาดิฮะ มันต้องอย่างนี้ไอ้หมูเด้งอ่ะ รีบวินมานะฮะสองพันสองร้อยนะฮะเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดนะฮะ เหลืออีกห้าหมุนสุดท้ายนะฮะว่าไงจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะฮะ มาดิฮะ ไว้สองตัวอย่างนี้สวยดิฮะสวยจัดนะฮะ มาดิฮะไหลต่อยาวๆนะฮะ ว่าไง อีก มาอีกไหม มันต้องอย่างนี้ขอตัวแพงหน่อยดอกนี้ว่าไงโอ้โหดอกนี้สองพันว่าไงดอกนี้มาดิฮะ เออมันต้องอย่างนี้ บิดบินมานะฮะไหลอย่างนี้จบเท่าไหร่ ไหลยาวๆนะไหลยาวๆ โอ้โหสามพันสี่ร้อยนะ เอาเรื่อง ไปต่อนะอีกสองหมื่นสุดท้าย มานะฮะดอกนี้โอ้โห เอาเรื่องจัดนะดอกนี้พันสาม มันต้องอย่างนี้ ไหลต่อยาวๆอย่างนี้นะฮะ อ่า ไหลต่อโอ้โหบิบินมานะฮะ สองพันเจ็ดนะฮะเอาเรื่องจัดนะฮะไอหมูเด้งอ่ะ อ่า เอาไง scatter เข้าไหม ฟรีนะฟรีเปล่ามาไหมมาหรือไม่มานะ มาหรือไม่มาโอ้โหไม่มานะฮะ เอาดอกสุดท้ายนะฮะ มาเลยฮะโอ้โห หนึ่งพันนะ โอเคนะฮะผมว่าผมพอแค่นี้เลยนะฮะ ทุ่มเจ็ดร้อยได้มาหมื่นสามนะฮะ น่าจะพอละมั้ง โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะเจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ